สวัสดีค่ะ แนวทางของฮานอยพิเศษนะคะ วันนี้เป็นของวันที่ สิบแปด วันพรุ่งนี้นะคะ แนวทาง สรุปของวันที่ สิบเจ็ด ก่อนนะคะ ที่ลงให้เมื่อวาน ผลของวันนี้นะคะ ของวันที่ สิบเจ็ด ออกเป็น สาม หก สอง สี่ ห้า นะคะ แล้วก็แถวล่างออกเป็น หนึ่ง เจ็ด สาม สอง เก้า บางงวดที่ไม่ได้แคปหน้าจอลงให้ในช่องหน้าชุมชนนะคะ ก็สามารถติดตามผลจากหน้าคลิปที่ลงให้นะคะ ในรอบนี้ ก็จะได้ตัวเลข สอง สี่ ห้า นะคะ แล้วก็ สี่ ห้า เป็นเลขบน แล้วก็ สอง เก้า ก็จะเป็นเลขล่าง ชุดนี้นะคะ เป็นของงวดวันนี้นะคะ ลงให้เมื่อวาน ตัวบนมันออก สี่ ห้า นะคะ ดูชุดบนก่อน ชุดบนเราให้ หนึ่ง กับ สอง นะคะ เรามันออก สี่ ห้า ตัวเด่นน่ะไม่เข้านะคะ ส่วนตัว สอง ตัวที่จับให้มันออก สี่ ห้า เราให้ใกล้เคียงสุดคือ หนึ่ง และ ห้า นะคะ แล้วก็อย่างที่แจ้งไว้เมื่อวานก็คือหลักร้อยมีโอกาสเป็น แปด สอง เจ็ด หลักร้อยเป็น สอง นะคะ มันออก สอง สี่ ห้า หลักร้อยเป็น สอง แล้วชุดนี้ให้เป็น สอง หนึ่ง ห้า ถ้าตัวนี้เป็นเลข สี่ นะคะ ก็จะเป็น สอง สี่ ห้า อันนี้จะเป็นตรงตัว แต่มันไม่ใช่นะคะ มันก็เลยไม่โดน จริงๆเราไปย้อนดูแล้วคลิปนี้เนี่ย วิธีการคิดคือเราตัดเลข สี่ ออก เพราะว่างวดที่แล้วมันมี สี่ มาแล้ว เราก็เลยตัดออกเนาะ อันนี้ก็เสียดายเหมือนกันตัดผิดนะคะ ก็ได้แค่เฉียดเท่านั้นนะคะ ส่วนมาดูของเลขล่าง เลขล่างเนี่ยผลมันออก สอง เก้า อันนี้ก็เสียดายเนาะ ถ้าเกิดอันนี้ออก สอง เก้า เราจะเจ็บใจมาก เพราะว่ามันเป็นบนนะคะ แต่มันมาออกล่าง ล่างผลเป็น สอง เก้า ตัวเลขล่างที่ให้ สาม กับ เก้า นะคะ ก็จะมีเลข เก้า ตัวนี้เป็นเลขเด่นที่เข้านะคะ ส่วน สอง ตัวที่จับเนี่ยมันออก สอง เก้า เราไม่ได้จับ สอง ให้ ก็จะไม่มีในตัวนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดใครที่เคยทำตามคำแนะนำของเราเนาะ มันเป็นเรื่องแปลกมาก ล่างเนี่ย ห้า สี่ นะคะ ที่เราคำนวณเจอ แต่มันไปออกบน เพราะว่าบนมันออก สอง สี่ ห้า ถ้าเกิดใครที่รูดล่างชุดนี้นะคะ ก็จะได้ตัวกลับที่เป็น สี่ ห้า ของเลขบนนะคะ ก็เราอ่านจากในคอมเมนต์ของเพื่อนๆ พี่ๆ สมาชิกทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ก็จะมีหลายแนวทางที่ว่ายึดล่างเป็นหลักดีกว่า เพราะล่างจะเข้าบ่อยนะคะ ก็อาจจะมาได้ทั้งบนและล่างในงวดของล่างเลยนะ ก็แต่เราก็ไม่ค่อยอยากแนะนำ เพราะว่ากลัวมันจะเปลืองไปมากกว่านี้นะคะ ก็แล้วแต่วิจารณญาณละกันเนาะในการเลือกเอาไปใช้นะคะ ก็เป็นอันว่าถ้าตามจริงๆ จากการคำนวณนะคะ ไม่เอาเรื่องดวง ก็จะเข้าแค่เลขเก้าตัวเดียว กับเลขสองอ๋อสองนี่มันเข้าเนาะลืมไปเลยเพราะมันเป็นสองนะคะเบอร์ไปแล้วนะก็เป็นสองที่มันเข้าเด่นหลักร้อย ก็จะเข้าเฉพาะเด่นบนล่างนะคะส่วนใครที่ เอาห้าสี่ไปใช้บนเนี่ยก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะคุณได้รางวัลนั้นไป อ่ะก็ขอบคุณรอบนี้มีกดไลค์เข้ามาเยอะมากนะคะมีกำลังใจทำต่อ ต้องแจ้งว่าทุกครั้งนะคะ ผลเนี่ยเราคำนวณนะคะไม่ใช่เลข นึกขึ้นมาเองมันก็ต้องมีถูก แล้วก็มีผิดนะคะเพราะฉะนั้นการนำไปใช้ก็ใช้อย่างระมัดระวัง แล้วก็ใช้บนพื้นฐานของ ของกำลังตัวเองนะคะเราก็ไม่อยากให้ทุ่มเทกับมันมากเนาะเอาไว้ดูกันเป็นแบบ แนวทางที่สนุกสนาน เพลินๆนะคะ รอบนี้สรุปมาให้แล้ว เอ่อตอนนี้เราทำสอง สองคลิปนะคะก็จะมี นอยพิเศษ กับนอยธรรมดานะคะหรือบางที่เรียกนอยปกติเดี๋ยวนอยธรรมดาปกติเนี่ยคืออันเดียวกัน ส่วนฮานอยที่เป็นฮานอยจริงๆนะคะตอนนี้เราถามมาแล้วก็คือเขาจะเริ่มลงวันที่ยี่สิบสอง เมษายนนะคะส่วนหวยลาว หวยลาวเนี่ยน่าจะมาเปิดรับเปิดให้ใช้นะคะประมาณวันที่ยี่สิบ แต่ยังไม่แน่ใจว่ายี่สิบเนี่ยจะรันเลยไหมเพราะว่าจากใบประกาศ ของทางฝั่งลาวเองเนี่ยเขา บอกว่ามันจะเป็นถึงวันที่ยี่สิบสามนะคะก็ลองดูก่อนเพราะว่าตัวเลขหวยลาวเนี่ยมันเป็นเลขคำนวณเช่นกัน มันก็เลยไม่มีอะไรเคลื่อนนะคะก็ทำไว้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวใครที่ตามอยู่ก็เดี๋ยวหาช่องทางลงให้นะ รอบนี้นะคะก็คล้ายๆกับเมื่อวานก็จะมีแปดชุดเหมือนเดิมนะคะสำหรับเลขบน สามตัวนะคะ ของเมื่อวานที่เป็นฮานอยปกตินะคะฮานอยพิเศษเอ้ยฮานอยปกติฮานอยธรรมดา ใครที่ตามอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวลงให้คลิปต่อไปนะคะ ตัวเลขมันใกล้เคียงกันนะเดี๋ยวจะเอามาเทียบแต่บางคนเขารูดก็มีเนาะ มันตัวเลขมันออกใกล้กันมากเลยงงเหมือนกันนะ อันนี้เป็นของฮานอยปกติขอแทรกนิดนึงมีสองเก้าด้วยนะคะ เนาะแล้วมีห้าสี่ด้วยอ่ะ คืองงมากถ้าใครที่ที่ตามก็อยากรูดก็ตามสบายเลยนะคะแต่ถ้าเป็นเราเราไม่แนะนำเพราะว่าเราแยกคำนวณนะคะเราไม่ได้ เราไม่ได้เอา เอาสอง สองนอยมารวมกันนะคะเราคำนวณแยกกัน แต่ละการคำนวณเราใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่งในการคำนวณเพราะฉะนั้นก็คือจะมาลงดึกหน่อย ถ้าเกิดหวยเรากลับมานี่ยังไม่รู้ว่าจะจะลงตัวเลขยังไงให้มันครบนะคะ อาจจะต้องเบรกอะไรอันหนึ่งไป เอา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 นะวันนี้ก่อน อันนี้เป็น ของวันพรุ่งนี้นะคะ วันที่สิบแปด มาเริ่มที่ตัวเลขบนนะคะ จากตัวเลขบนเนี่ย เมื่อวานมันมีสอง สี่ ห้า ในรอบนี้นะคะ ก็จะมีหนึ่งกับสามที่คำนวณเจอ ในเลขเด่นของรอบนี้นะคะ ก็การตัดเหมือนกัน ถ้าใครจะตัดก็เอาหนึ่งที่มันมีหนึ่ง แล้วก็อันที่มันมีสามนะคะ เก้าสามอาจจะไม่ไม่เน้น เพราะว่าเก้าสามเหมือนจะเคยออกไปแล้ว สามเก้า เก้าสามเนี่ย ก็ไม่ค่อยเน้น ก็จะมีศูนย์หนึ่ง แต่ศูนย์หนึ่งจริงเราไม่ค่อยชอบนะ เราไม่ค่อยชอบเลขศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม สามศูนย์เนี่ยสวยกว่านะคะ อันนี้คือปักหลักไว้แล้ว แล้วก็เจ็ดหนึ่ง สามหนึ่ง หนึ่งเก้า เจ็ดสามนะคะ ก็รอบนี้เพิ่มมาตัวหนึ่งก็จะมีทั้งหมดห้าชุด ส่วนสอง เอ้า เดี๋ยวนะคะ อ๋อ เราไปลงผิด อันนี้เป็นล่าง ตายละว่าแล้วเชียร์ทำไมมันมีแค่นี้ งงเลย อ่ะ เดี๋ยวเขียนให้ใหม่นะคะ อันนี้เป็นผลของตัวล่าง เราเขียนผิดฝั่ง ส่วนของสามตัวนะคะ อันนี้สามตัว เสียเวลาเลย มีจับมาเจ็ดศูนย์หนึ่ง ของสามตัวนะคะ จับ จับตกอะไรไปไหม อ๋อ ศูนย์เจ็ดหนึ่ง ศูนย์เจ็ดหนึ่ง โอเค อ่า เผอิญเจ็ดหนึ่งเนี่ย มันมีเจ็ดศูนย์เจ็ดอ่ะ มันมาได้หลักร้อยนะคะ เก้ามาได้หลักร้อย แล้วก็ศูนย์มาได้หลักร้อย เจ็ดหนึ่งเนี่ย ถ้าจับ ศูนย์เจ็ดหนึ่ง กับ เจ็ดศูนย์หนึ่งเนี่ย มันคือเป็นเลขเดียวกัน เราก็เลยไม่ได้จับซ้ำให้นะคะ ก็เลยรวบมาเป็น เจ็ดศูนย์หนึ่ง ตัวเดียว อ่ะ อันนี้ครบแล้ว ก็ว่าอยู่มันเพี้ยนนะคะ อันนี้ไม่เอานะ ตัวเลขของชุดสามตัวนะคะ ก็เลือกอันที่มันมีสาม ซึ่งมันก็คือทุกตัว อันนี้เราตัดแบบคัดมาให้แล้ว ก็จะมีทั้งหมดเนี่ย รอบนี้มีแค่สี่ชุดนะคะ ก็หลักตามนี้ปักมาให้เรียบร้อยแล้ว มาดูฝั่งของเลขล่างนะคะ ล่างล่างก็จับมาทั้งหมด แปด ชุดนะคะ ก็จะมีสี่กับแปด ก็มีเลข หกสี่ เจ็ดสี่ สี่แปด นะคะ ขอดูโพสต์แป๊บ แปดห้า นะคะ แล้วก็ หกแปด สองตัวนี้ก้ำกึ่งมาก มี หกสี่ เจ็ดสี่ สี่แปด แปดห้า แล้วก็ หกแปด นะคะ สำหรับใครที่จะเอาชุดล่างไปใช้ชุดบน ก็อันนั้นตัดตามสะดวกนะคะ แล้วแต่บุคคลเลย เพราะว่าการคำนวณตัวเลข เราก็บอกเราเป็นการคำนวณเนาะ เราก็ยึดหลักตามซ้ายและขวาของเราเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าดวงเนี่ยแต่ละคนมันไม่เหมือนกันจริงๆ เราบอกเลยว่า ห้าสี่ เนี่ยรอบนี้เราไม่ได้เอาไปใช้ของเมื่อวานนะ เราไม่ได้ใช้เลย เพราะว่าเราก็ยึดหลักของเราแบบนี้แหละ แต่ถ้าเกิดใครที่จะแหวกก็ได้เหมือนกันนะคะ อ๋อมีอีกอันนึง อันนี้เราเปิดคอมเมนต์แล้วเราก็เลยเห็นไอเดียของหลายๆคนนะคะที่เขาแนะนำมาเขาบอกว่า อันนี้อ้างอิงถึงใครอย่าโกรธกันนะคะเขาบอกว่าเขาใช้เลข สองตัวที่เป็นเลขเด่นเนี่ยเอามาไขว้กันเลยก็คือจะเป็นหนึ่ง สาม หนึ่ง เก้า สอง สาม สอง เก้าซึ่งมันจะมีสอง เก้าติดมาใช่ไหมเพราะว่า ผลมันมีล่างเนี่ยมันออกสอง เก้านะคะเขาบอกว่าแนวนี้เขาก็ใช้อย่างนี้มานานเหมือนกันเขาก็ได้ไปหลายงวดนะคะก็แล้วแต่แล้วแต่การจับเทคนิคแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะก็อย่างที่บอกว่าอันนี้มันคือแนวทางนะคะมีผิดมีถูกนะคะอย่าโกรธกันเราคำนวณจากตัวเลขที่ จากสูตรนะคะเราก็ทำได้แค่ไหนเราก็จะสรุปให้อย่างเต็มกำลังของเราเลยนะคะอยากให้ทุกคนได้แบบมีเงินใช้นะคะสำหรับคลิปนี้สรุปสั้นๆแล้วเดี๋ยวไปต่อกันที่ฮานอยธรรมดานะคะสวัสดีค่ะ